หนึ่งนะคะไหนๆนะคะน้องน้ำมานี่ตอนนี้บูธแตกมากๆเลยนะคะทักทายแฟนคลับเลยอย่างเป็นทางการหน่อยละกัน
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำ เอ เอฟ สิบเอ็ด ค่ะ
นี่ น่ารักเนอะน่ารักไหม แต่วันนี้เหงานิดนึงนะคะคู่หูไม่ได้มาด้วย ใช่ไหม
ไปเป่าหูอะไรพี่พิธีกร
อ่านะคะแต่ว่าไม่เหงาหรอกเพราะว่าแฟนคลับเยอะจริงๆนะคะวันนี้มาให้กำลังใจนะคะที่บูธของ True Move H ค่ะอ่ะเดี๋ยวรอบนี้ค่ะเรามีของรางวัลนะคะเป็นน้องพิคาชูค่ะนี่เลยเดี๋ยวเราให้น้องน้ำแจกค่ะแต่ว่าเมื่อกี้นี้เนี่ยพี่เห็นแอบเห็นลีลา ของแฟนคลับ
เหมือนรู้ตัว
พี่ว่าถ้าจะเก็บไว้ด้านหลังเนี่ยมันคงไม่ดี
ค่ะ
คือพิคาชูเรามีสองตัวนะคะน้องน้ำแล้วพี่ก็เห็นว่ามีสองคนที่ลีลาเขาเด็ดมากเลย
ค่ะ
พี่ว่าเชิญเขาขึ้นมาดีไหมคะ
ดีค่ะ
เอามาเลยมาเลยเมื่อกี้เลย
มา
แอบไว้อยู่ด้านหลังเนี่ยไม่มีใครเห็น แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราเปลี่ยนเวทีลงด้านล่างดีกว่าไหมคะดูแล้วไม่น่าจะพอนะเวที ด้านล่างดีกว่าอ่าเชิญเชิญเลยเชิญด้านล่าง ดูดิพี่ให้น้องน้ำสละเวทีมาข้างล่างเลยนะเนี่ยเปล่าพี่กลัวเวทีพัง <laughs> ไม่ใช่ เดี๋ยวเราให้น้องน้ำลองสดละกันนะเพลงเมื่อกี้น
ค่ะ
ี้ เดี๋ยวจะให้ช่วยกันตัดสินว่าใครจะลีลาเด็ดกว่ากันดีไหมคะเอ
อ๋อ
อดีไหม
โอเค
อ่ะถ้าพร้อมแล้วขอ music
อ่ะหนูร้องสดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวให้เพลงขึ้นนิดนึงอ่ะตกลงกันก่อนใครจะเต้นท่าไหน
หนู sorry ค่ะ
<laughs> จำท่าได้ใช่ไหมแต่แต่เมื่อกี้เห็นสเต็ปเป๊ะมากเลยนะด้านหลัง อ่ะโอเค ถ้าพร้อมแล้วขอ music
เดินไปที่ไหน มีแต่หนุ่มๆรอบอกรัก
เดี๋ยวเดี๋ยวหายไปไหนล่ะสเต็ป
อยากลองอกหักดูบ้าง อยากจะลองอกหักสักครั้งอะอยากลองอกหักดูจังแต่อุปสรรคอยู่ที่หน้าตา ที่ต้องอับอกทำให้หนุ่มทุกคนอกหัก
ยังไงยังไง
คุณแม่บอกว่าความรักของน้องใดยังไม่ถึงเวลา
คือมันยังไม่ถึงท่อนฮุก เออ
มาตามมาจีบก็บอกไปแล้วว่ารีบก็ยังตามจีบกันอยู่ได้อะ
โอ้ ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อย น้องอะไรคะน้องอะไรคะ แนทค่ะ น้องแนท ดีมค่ะ น้องแนทกับน้องดีมนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอ่อตั้งวงใหม่นะคะมาแข่งกันนะ
ค่ะ
นี่เขาคว้าไมค์ไปร้องเองเลยนะ
ใช่คือจริงๆโอ้โหเมื่อกี้คืออาจจะให้ให้ลองนี่หน่อยๆดึงไปจากมือเลย
เดี๋ยว ข้างนี้นี่ดึงของน้ำแต่ข้างพี่นี่มาดึงที่มือพี่เลยอ่ะ เป็นคนที่อายโอ้ตายแล้วเป็นผู้หญิงเรียบร้อย
จริง
โอเค
ม้วนกันจะเป็นเลขแปดอยู่แล้วสองคนหยุด
ทีนี้ มาโหวตกันมาโหวตกันว่าใครจะได้เสียงกรี๊ดดังสุด
จบ
โอ้ น้อง น้องอะไรนะ น้องแนท ขอเสียงกรี๊ดให้กับน้องแนทหน่อยค่ะ ค่ะ อ๋อ อ่ะขอเสียงกรี๊ดให้กับน้องดีมหน่อย พี่ว่าเท่ากันเนาะน้ำ
ใช่ค่ะ
เนาะ
พี่ว่าหมายถึงน้ำหนักหรืออะไรอะคะ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแนทกับดีมพี่ไม่ได้พูดนะ อ่ะเดี๋ยวเราให้น้องน้ำมอบให้ทั้งสองทั้งสองท่านเลยละกันนะ
ครับ
อ้าวรับไปเลยค่ะพิคาชู เหมาะนะเหมาะ คือเลือกสองคนขึ้นมาเพราะว่าเขาเหมาะกับพิคาชู
ไม่สั่นล่ะปกติก็ไม่สั่นนะ
เออเป็นน่ารักมาก อ่า พอไหมพอไหมเออโอเคค่ะขอบคุณมากขอเสียงปรบมือหน่อยนะคะเดี๋ยวให้น้องน้ำทิ้งท้ายแล้วกันนะคะตอนนี้มีผลงานอะไรให้ติดตามกันบ้างคะ
ค่ะตอนนี้ก็เป็นเพลงแรกที่เปิดไปนะคะปากดีไม่มีที่ไปค่ะเป็นซิงเกิลแรกแล้วก็ตอนนี้ซีรีส์
ค่ะ
เอ เอฟ สิบเอ็ด The Series เมื่อวานฉายไปแล้วตอนที่หนึ่งของหนูเนี่ยเล่นตอนที่สอง
อ๋อ ค่ะ เดี๋ยวรอดู
ความรักความลับนะคะวันเสาร์หน้า
ค่ะ
ทางช่อง True เอช เอ็น เอช ดี นะคะก็อย่าลืมดูกันแล้วก็ละคร
เออ
โอ้ย
มีเยอะมีเยอะ
ละคร ใช่ละครกำลังจะออนแล้วอีกนิดนึงวันที่สิบสี่พฤษภาคม
ค่ะ
นี้ค่ะ แผนรักฉบับออร์แกนิก
ค่ะติดตามกันได้
เล่นคู่กับพี่เขื่อนเคโอติกนะคะ ก็ยังไงฝากดูกันด้วยนะ
อ่า และที่แน่ๆเลยคอนเสิร์ต
เอ เอฟ Reunion นะคะ ก็อย่างที่เมื่อกี้บอกไป เอ เอฟ Reunion นะคะ ตั้งแต่ เอ เอฟ หนึ่งจนถึง เอ เอฟ สิบเอ็ด เลย ศิลปินกว่าร้อยชีวิตคุณเคยดูด้วยกัน เคยนอนพร้อมกัน เคยตื่นพร้อมกัน กินข้าวพร้อมกัน มาเจอกันที่ที่บ้านนี้นะคะ ลากกระเป๋ามาดูกัน อย่าลืมมาดูกันวันที่ หก มิถุนายนนี้ค่ะ
ไหนใครซื้อบัตรเราบ้าง ยกมือยกมือ โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ ก็รอติดตามละกันนะคะสำหรับผลงานของน้องน้ำละกันนะคะสำหรับในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับน้องน้ำหน่อยได้ไหมจ๊ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ มาที่บูธของ True Move H นะคะแล้วก็แน่นอนนะคะว่าเรายังมีกิจกรรมดีๆนะคะ กันที่นี่นะคะ ในช่วงเย็นกันด้วยนะคะ ใครที่นะคะอยากจะเจอเจอ